สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ Honda ADV 350 เสริมความมั่นใจเมื่อคืนมีลูกค้าทักมาว่าทำไมร้านเราเนี่ยติดไฟสปอตไลท์เนี่ยเร็วจังเลย งานชุ่ยหรือเปล่า
45 นาทีนะ
งานไม่ระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่า จะบอกเลยค่ะว่าเราเป็นช่างผู้ชำนาญการพี่ขวัญเขาจับมือทุกวัน ผ่านมือทุกวันอย่าง ADV อย่าง Forza เนี่ยค่ะ ใช้เวลา 45 นาทีไม่เกิน 1 ชั่วโมงเสร็จแล้วอ่ะ
เปล่าทางเราอ่ะส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่จะมาน่ะเราถามแล้วว่ารถอะไรเอาแต่ไหมอะไรไหม
คือ ใช่ถึงให้จองคิวมาจำคิวไง
ใช
อันนี้เหตุผลว่าเราต้องเตรียมวงจรไว้ก่อน
่ ประกอบวงจรรอนะครับผมว่าถึงปุ๊บเราจะทำทุกคันเนี่ยเป็น step และเป็น concept เดียวกันหมด Forza ตัวไหนตัวไหนก็เราก็ทำเป็น
ใช่
concept เหมือนกันหมดทุกตัว ADV รุ่นนี้เราก็ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกคนมันเลยจำกัดเวลาได้ว่าแค่45 นาทีไม่เกินชั่วโมงถ้าไม่คุยเลยครึ่งชั่วโมงมีนะครับผมอ่ะมาดูวันนี้ครับผมอ่ะ
แต่เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้เพราะว่าส่วนมากลูกค้ามาคุยเก่ง แล้วก็ช่างก็คุยเก่งด้วยนะ
วันนี้ต้องถามลูกค้าก่อนถึงชั่วโมงไหม
ไม่รู้ล่ะเขาคุยกันอะเราก็ไม่รู้
ไม่น่าถึงเนี่ย
<laughs> นี่นะคะ
เราก็วนไปวนมาอย่างนี้นะ
คันนี้เนี่ยไม่ได้รับแตรนะคะ
โอเค
ก็จะเป็นดีเรของเราเป็นวงจรดีเรแบบนี้ สูตรการติดตั้งแต่ละร้านไม่เหมือนกันของเราเป็นสูตรดีเรแบบนี้เลย มีฟิวส์มีบาลาดครบนะคะ แล้วก็การทำงานเรารื้อชุดสีแค่ข้างเดียว
ข้างเดียวนะครับผมครับ
แบบนี้เลยนะคะ ไม่รื้อเยอะให้ชุดสีช้ำนะจ๊ะ เป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขวัญประกอบแล้วเดี๋ยวตั้งไฟมาดูลำแสงนะคะ ที่ฉากว่าของเรา100 วัตต์แท้เป็นยังไง
110 วัตต์แท้กับ110 วัตต์แท้แท้ระวังให้ดีนะตอนนี้มีแท้แท้แล้วนะ
<laughs> ใกล้ลูกค้าไปโดนกันเองสุดท้ายแล้วลูกค้าจะเป็นคนตัดสินใจ
โอเค
พอไปออกทริปอะค่ะ ติดคันนี้ติดร้านนี้มาคันนี้ติดร้านนี้มา พอไปเทียบลำแสงกันจะรู้เอง อันนี้เราไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามแล้วกันนะคะ ให้ลูกค้าไปเรียนรู้เองนะเดี๋ยวให้พี่ขวัญประกอบชุดสีก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งไฟกันค่ะ ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับ ADV ติดตั้งไฟสปอตไลท์เราปรับแสงลำแสงไฟตัวรถให้ไม่สูงขึ้นยอดมะพร้าว <laughs> เราตั้งต่ำลงมาได้พี่ขวัญตั้งให้ได้นะคะนี่นะคะ
ไม่ ทั้งสามได้
ไม่มีแคชบาร์ติดตั้งตำแหน่งนี้ค่ะนี่ ความแข็งแรงก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ตั้งแต่ติดตั้งไปสูตรใหม่นี้นะคะ ลูกค้าไม่เคยมีเอฟเฟกต์บอกว่าสั่นนะเราพูดแบบนี้กลางๆไว้ก่อนเลยอ่ะนี่นะคะ อันนี้คือไฟเดิมรถเปิดสีขาวนะคะ อันนี้คือลำแสงสีขาวพี่มาดูไหมว่าเปิดยังไงหรือว่ารู้แล้ว
น่าจะเป็นแล้วเหมือนกันกับที่เล่นน่ะ
อ๋อ เปิดสีขาวอยู่รถเบียดมารถตัดหน้ามานะคะ สามารถกด park ไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองแบบนี้นะ หรือออกทริปนะคะ เจอฝนเจอหมอก เปิดที่ลำแสงไฟสูงยิงยาวไปได้เลย รถสวนมาปิดให้เขาค่ะ ตรงกลางปิดนะ สีเหลืองคือไฟสูง แนะนำใช้กลางวันทำความเร็ว กด park ไฟได้เช่นกันเลยนะ ไม่เปิดไฟก็ park ไฟอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะเปิดยิงยาวๆก็ได้ค่ะ รถสวนมา ปิดให้เขานะคะอ่ะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยที่สำคัญรับประกันหลังการขาย ไฟสปอตไลท์หรือ Accident เป็นอะไรนะคะด้านวันเข้ามาดูแล service ให้ตลอด ยกเว้นกรณีลูกค้าไปแกะรื้อดูวงจร ไฟสปอตไลท์ได้รับความเสียหายจากการประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าเคสเนี้ยมาปรึกษากันได้นะ เพราะว่าเคยมีลูกค้าแบบว่ารถประสบอุบัติเหตุก็ จัดการเรื่องรถให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาว่ากันเรื่องไฟนะ ยังไงแล้วฝากไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ